สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปุ่นทำเมนูปลาพงนึ่งมะนาวค่ะ ไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำกันค่ะ
เนื้อปลากระพงแล่ครึ่งตัวค่ะ ผักชีคื่นช่ายสะระแหน่ค่ะ กระเทียม พริกขี้หนู พริกกะเหรี่ยง มะนาว ค่ะ ปุ่นจะต้มน้ำลวกเนื้อปลาก่อนนะคะ นี่คือ นี่คือเคล็ดลับในการที่ทำให้ปลาไม่คาวนะคะ แต่ยังคงความหวานของเนื้อปลาไว้ค่ะ ลวกเสร็จเราก็มาวางไว้ในจานรอนึ่งนะคะ นี่น้ำร้อนนะคะ ผมจะใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ เกลือค่ะ น้ำปลาค่ะ เราจะใส่ทั้งน้ำปลาทั้งเกลือนะคะ ให้มีความเข้มข้นแล้วก็ความหอมของน้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ วัตถุดิบเพิ่มรสได้ตามปริมาณของเนื้อปลาของเราค่ะ ใส่ส้มนาวลงไปค่ะ เราทำไปชิมไปนะคะ เราปรุงให้เข้มข้นเลยค่ะ พอตอนที่เราไปนึ่งเนี่ย ความเข้มข้นก็จะลดลงมานิดนึงนะคะ เราก็จะได้รสพอดีตามที่เรากินเลยค่ะ ค่ะ ปรุงรสได้ตามชอบแล้วเราก็เอาพริกกระเทียม สะระแหน่ แล้วก็ผักชีรากผักชีนะคะ ทั้งหมดเราจะเอาไปปั่นรวมกันค่ะ ปั่นหยาบๆนะคะ สะระแหน่ใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ เพิ่มสีสันค่ะ นี่ค่ะ ไปปั่นหยาบๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปราดบนปลาของเราค่ะ คลายน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ปุ่นจะแบ่งเอาไว้นิดนึงค่ะ เวลาตอนที่ว่านึ่งเสร็จแล้วค่ะ เพื่อความเข้มข้น เสร็จแล้วเอาไปนึ่งค่ะ นึ่งประมาณสิบห้านาทีก็สุกแล้วนะคะ เนื้อปลาสุกแล้วปุ่นก็จะโรยน้ำที่ปุ่นน้ำราดที่ปุ่น แบ่งเอาไว้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราไปนึ่งเนี่ย ความเข้มข้นความเผ็ดของพริกจะลดลงค่ะ ส่วนที่เราราด เพิ่มเนี่ยจะทำให้รสชาติแซ่บขึ้นค่ะ จี๊ดจ๊าดขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่ ต้นหอม ผักชีคื่นช่ายนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ นี่คือขั้นตอนจะเสร็จแล้วนะคะ สลัดแล้วเราก็ ใส่ใบสะระแหน่ค่ะ ตอนนี้เราจะตกแต่งนะคะ นี่ก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ